สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านไปยังทั่วโลกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุหงาชาแนลค่ะ มาในคลิปนี้ก็เปิดมาก็เจอเลยนะคะ เจออะไรเจอตีนไก่ค่ะวันนี้วันว่างวันหยุดนะคะ ก็เลยมาหาเพื่อนๆค่ะอันนี้คือเลือดหมูนะคะ เราเอามานึ่งเองค่ะทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่ค่ะพี่น้องจ๋าวัตถุดิบของเราก็ได้แก่น้ำยาค่ะ <laughs> นี่ค่ะมีพริกมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูด หอมแดงกระเทียม มีมะละกอ มีพริกเขียวสดค่ะมะละกอกิโลละ90 บาทจ้าลดราคาค่ะสตอนะคะ มีเครื่องปรุงวัตถุดิบที่ทำแบบน้ำยาแล้วก็น้ำยาปลาอะไรคะนี่คือผักแกล้มค่ะมีถั่วงอกมีผักชีลาวมีต้นหอมมีผักบุ้งมีถั่วงอกมีแตงกวาแล้วก็มีปลาช่อนค่ะปลาช่อนนี้ล้างด้วยเกลือนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาไปทอดค่ะพี่น้องจ๋าไม่ได้เอาไปต้มพร้อมกันกับน้ำยานะคะ มาบ้านเพื่อนค่ะบ้านเพื่อนคือเป้าหมายจ้าพี่น้องจ๋าวันชิวๆของเราก็ตำบักฮุงค่ะพี่น้องคะตำบักฮุงตำบักฮุงใส่กุ้งสดนะคะนี่คือผักแกล้มของเราแล้วก็ผลไม้ก็ได้แก่น้อยหน่าค่ะมีบักมีนะคะแม่ยายศรีบ่มักบักมีนะคะชิวๆที่บ้านเพื่อนค่ะพักผ่อนนะคะหลังจากที่ไลฟ์สดมานานนะคะโอ้โหดูสิคะน้ำยาเสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะประมาณ 95% นะคะเดือดปุบๆๆๆเลยจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อค่ะกินนำกันแซ่บๆเด้อจ้าแซ่บๆนะคะนี่นะคะตีนไก่อร่อยค่ะอร่อยมากเลยช่วงนี้ก็เป็นบ่าย 2กว่าแล้วค่ะเพราะว่าบุหงาต้องไปรับลูกสาวเลิกที่โรงเรียนนะคะเลือดนี้ก็ถุงหนึ่งกล่องหนึ่งก็เอามานึ่งเองกล่องละ10เท่ากับ220 บาทบ้านเราค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะเนี่ยน่ากินมากเลยใครที่กินเป็นนะคะส่วนใครที่กินไม่เป็นก็กราบขอประทานโทษด้วยนะคะที่ภาพไม่สุภาพเด้อจ้าดูสิคะโอ้โหยั่วยั่วจ้าพี่น้องจ๋าดูแล้วกินไปแล้วรอบนึงขนาดมาดูคลิปอีกทีก็ยังน้ำลายไหลเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อจ้ะน่ากินนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อนคนนี้ทำกับข้าวเก่งมากเลยเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันค่ะเพื่อนสนิทนะคะตั้งแต่เล็กอยู่ประถมหมู่บ้านเดียวกันปีเดียวกันเกิดปีเดียวกันคนละเดือนค่ะพี่น้องจ๋าได้สามีก็มาได้สามีอยู่บ้านใกล้กันอีกนะคะนะคะไม่น่าเชื่อนี่เสร็จแล้วค่ะอันนี้ก็ยำนะคะยำปูสดๆค่ะปูสดๆนะคะยำปูสดๆแล้วก็ตำบักฮุงค่ะตำบักฮุงมีเส้นหมี่นะคะงากินเส้นหมี่งาไม่ได้กินเส้นขนมจีนค่ะไม่ชอบ
อุ้ยดีใจจังเลย
ก็ตำบักฮุงใส่กุ้งสด3ตัวจ้าพี่น้องจ้าผักแกล้มค่ะขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีผิดพลาดประการใดบุหงาต้องกราบขออภัยขอโทษนะคะจุงกะและสวัสดีค่ะ